สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
สวัสดีค่ะ เมามันการปาก จอยสจีค่ะ
15 นาฬิกาตรง PSI 61 คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
เปิดปมนางงามโดนเจ้าของเวทีจกจุดๆเอ๊ะจกอะไรคะแม่
นะนางเอกซุปตาตัวแม่ออ่างนะหลุดพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางดังนะฮะลอลิงนะฮะ เป็นเครื่องสำอางคู่บุญนะเหตุยอดขายไม่ขึ้นนะฮะแล้วก็มีปัญหากันเรื่องของค่าตัวด้วยค่ะ
ส่วนคนนี้ค่ะมารีเบอร์เนอร์ comeback โพสต์ภาพล่าสุดหลังจากหายไปนานค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมนะเห็นอยู่กับตรงหน้าเรานั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะหลิงคอดี้นะคุณผู้ชมบำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพในช่วงโควิด -19 กำลังระบาดตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนหรือว่าเขาขยายพรบไปอีกพรกไปอีกนะฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะต้องบำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะด้วยหลิงคอดี้ค่ะ
นี่แล้วค่ะมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะ1กระปุก30แคปซูลปกติ 2,500 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย2กระปุกลดพิเศษเหลือ 3,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะที่เบอร์ 0900899994 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0900899994 ค่ะ
คุณผู้ชมนะมากันต่อสำหรับ topic ในวันนี้มีว่าอย่างไรฮะ
คุณคิดว่าดาราที่เป็นคู่จิ้นกันเนี่ยจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์จริงไหมคะ
มีค่ะ
มีหลายคู่แล้วเหรอแม่
มีหลายคู่ค่ะแต่ก็ได้กันเป็นผัวเมียกันค่ะ
อื ม <laughs> ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ่ายละคร3 4 5 6 เดือนไม่รู้ไปเจอใครก็เจอกันอยู่แค่2คนนี่แหละค่ะ
อ๋อวนเวียนเจอกันแค่สองคน
มันก็วนเวียนนะคะมันก็ได้กันนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เบิ้ลปทุมราชนะคุณผู้ชมนะจอบผิดนะคนปลอมทวิตเตอร์โพสต์ลามกนะวอนแฟนๆใช้วิจารณญาณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
มีเรื่องให้ปวดหัวเลย
เห็นแล้วในทวิตเตอร์เห็นแล้ว
เป็นไงแม่ระหว่างของจริง
เขียนว่าเบิ้ลปทุมราช
เขาเขียนว่าเบิ้ลปทุมราชทำไมคะแม่
ไม่เขาเขียนว่าเป็นเบิ้ลปทุมราชแล้วก็แต่คนเข้าไปดูน้อยนะไม่ได้เยอะนะ
อ๋อ แต่ว่าคุณเบิ้ลเนี่ยเขาบอกว่าเขาปวดหัวเหมือนกันเพราะว่ามีคนเนี่ยมาสวมรอยปลอมทวิตเตอร์นี่แหละแต่ว่ามันเหมือน account จริงมากๆเลยเหมือนแบบแทบจะทุกอย่างอะแต่ว่าผู้ติดตามของอันปลอมเนี่ยคนเยอะกว่าที่ติดตามอันจริงของเขานะคะแล้วก็ใน account ทวิตเตอร์ปลอมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันไม่มีคำพูดลามกเนี่ยเขาจะไม่อะไรเลยแต่อันนี้เนี่ยแต่ละโพสต์ที่มาแต่ละอย่างคือมันส่อแววส่อเขาแบบลามกทั้งนั้นกลัวแฟนๆจะเข้าใจผิดบอกเลยถ้ายังไม่ยอมหยุดเดี๋ยวจะให้ทางบริษัทต้นสังกัดดำเนินคดีเอาผิดทันทีฝากเตือนแฟนๆใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ
พี่เห็นแล้วล่ะฮะอันปลอมเนี่ยแหละฮะเห็นขึ้นแล้วแล้วก็บอกอุ้ยเบิ้ลจะมาเล่นเหรอใช่เบิ้ลเหรอ
มันดูคำพูดคำจาไม่ใช่ใช่ไหมแม่
ไม่ได้อ่านค่ะเห็นแต่รูปแต่รู้แล้วพอเห็นเอารูปมาขึ้นแล้วก็เลยรู้เลยว่าเป็นของปลอมเพราะว่า
อืม อ๋อ
ก็ดูรู้ว่ามันไม่ใช่ของจริงอะดาราส่วนใหญ่หรือว่าศิลปินส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่นหรอกทวิตเตอร์น้อยน้อยคนนะมันก็เล่นกันนั่นแหละค่ะมันไม่น้อยหรอกค่ะมันก็เล่นแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะไม่ไปเห็นอยู่ในเว็บไซต์ลามกไงอันนี้มันไปโผล่ในเว็บไซต์ลามก
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ อ๋อ
เว็บไซต์แบบว่าถั่วดำอะไรอย่างเงี้ย
อู้ เออเขาก็เสียหายอ่ะ
เขาก็เสียหายไงเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะเขาเป็นผู้ชายแท้ไง
ใช่ใช
ถ้าเป็นแบบว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่าเอาเว็บเอารูปเขาไป
่
สองแง่สองงามอะไรอย่างนี้ไง
อืมอืมอืม
ไปโพสต์ในมันก็จะเป็นเว็บแบบว่าชายรักชายแบบว่า
อ๋อ
อัถั่วดำอะไรอย่างนี้กันไงนะฮะอ่ะใหม่สุคนธวาโอนเงินช่วยเหลือนะฮะนักร้องดังหนูทันไหมครับปี
ค่ะแม่
2540 41 คนนี้ดังมากเลย
โอ้หนูเพิ่งเกิดเลยตอนนั้น
โรสแมรี่นะฮะอดีตนักร้องยุค 90 ค่ะ
ค่ะคือเธอคนนี้นะคะโรสแมรี่คาฮันดิงนะคะเขาออกมาโพสต์ขอรับบริจาคอาหารเพื่อที่จะนำไปเลี้ยงนะคะลูกชายวัย8ขวบ
อ้าวตาย
ทำให้ทางเพจหมายจับกับบรรจงเนี่ยเขานำเรื่องราวนะคะของคุณโรสแมรี่มาเผยแพร่แล้วก็มีแฟนคลับแล้วก็คนใจบุญเนี่ยช่วยกันส่งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆไปให้กับอดีตนักร้องรวมไปถึงคุณใหม่สุคนธวาด้วยเนี่ยที่ก็ช่วยเหลือนะคะมอบเงินจำนวน 10,000 บาทให้คุณใหม่ก็เลยออกมาโพสต์ความรู้สึกใน Instagram ถึงเรื่องราวนี้ด้วยค่ะบอกว่าสบายใจได้ช่วยคนในวงการบันเทิงด้วยกันเข้าใจเลยว่าการที่มันไม่มีเนี่ยมันเป็นยังไงสู้ๆนะคะพี่โรสหนูเป็นกำลังใจให้พี่เป็นขวัญใจในวัยเด็กนะคะเขาชื่นชอบพี่โรสแมรี่แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเธอเองก็รู้สึกว่าเธอไม่ได้รวยไปกว่าพี่เขาแต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะช่วยเท่าที่พอช่วยได้ค่ะ
อ๋อ นะฮะโรสแมรี่สมัยก่อนพี่เต๋อเคยสัมภาษณ์เขานะฮะ
ค่ะ
2540 ตอนนั้นฟองสบู่แตกแต่เพลงเขาดัง
อ๋อค่ะ
ให้ฉันทำอย่างไรอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเกิดจำผิดขออภัยด้วยนะเพราะมันนานมาก20 กว่าปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ดังดังมากในช่วงที่ทุกคนพังหมดอะ
อ้าวแต่ว่าเธอดังมากๆอืม
เธอดังอยู่ในปีนั้นดังอยู่ประมาณหลายคนนะแต่ว่าที่ดังแบบดังเลยเนี่ยก็จะมีพี่น้องโรสแมรี่
อ๋อ
แล้วก็พี่สุกัญญามิเกล
โอ
นั่นน่ะดังนะสองคนนั้นดังในปี
้
2500 ประมาณ 40 40 41เนี่ยแหละ
อ๋อคือดังสวนกระแสเลย
ส่วนกระแสคนอื่นแบบว่า
อืม
ไม่ดังแต่สองคนนี้เป็นเพลงที่แบบว่าค่ายไม่ใหญ่แต่ดันดังกว่าค่ายใหญ่
ค่ะ โหตัวจริงเลย
นะฮะโรสแมรี่นะฮะเป็นไม่ใช่คนไทยนะฮะเป็นฟิลิปปินส์ค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
น้องเป็นฟิลิปปินส์บ้านอยู่ตรงแฮปปี้แลนด์ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น
มีลูกชายหนึ่งคนแล้วก็เลิกกับแฟนแล้วก็มีลูกชายหนึ่งคนแต่ก็เห็นน้องก็สอนภาษาอังกฤษลูกเขาอยู่นะฮะวันนั้นก็มามันอีกช่องหนึ่งก็นั่งฟังเขาดูเขาก็สอนภาษาอังกฤษลูกเขาเป็นเด็กน่ารักค่ะโรสแมรี่นะฮะ
อ๋อ อื ม ค่ะ
แล้วก็ทำเครปด้วยนะฮะบ้านอยู่ตรงแฮปปี้แลนด์อยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยนะฮะ
ค่ะแม่
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีงานเพราะว่า ผับบาร์ปิดหมดเลยคนวงการบันเทิงคนนัก่ร้องเขาปิดหมดแล้วนี่ขยายพรกไปอีกก็ปิดอีกยาวเลย
ใช่ใช ยืดไปอีกเลยนะคะ
อีก ปิดอีกไปเดือนหนึ่งเลย
อื
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพนี้เป็นอาชีพที่อันตรายที่สุดคนกลางคืน
ม ใช่ใช่
คนกลางคืนคุณหมอ
ค่ะ คุณหมอนี่เสี่ยงอยู่แล้ว
หมอนวดลูก
อ๋อ <laughs> หนูก็นึกว่าหมอจริงๆที่เขาแบบว่าต้องไปช่วยเหลือคนหมอนวด
ไม่หมอนวดค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ร้านนวดเขาก็ยังไม่ให้เปิด
คือ ไม่ใช่ค่ะ
นวดอะไรเหรอแม่
หมอนวดอย่างว่าค่ะ
ค่ะแม่
ปิดหมดเลยนะ
<laughs> ปิดยาวๆนะคะ
แล้วเพื่อนตกงานกันหมดเลยกลับไปอยู่บ้านกันหมดเลย
อืมค่ะ
ปิดหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่แบบว่าเป็นสถานที่สำคัญของโลกหลายๆอย่างเนี่ยปิดหมดเลยนะฮะ
ค่ะแม่
ไม่ว่าจะเป็นฮอนโนลูลู
ค่ะเงียบเหงาเป็นป่าช้า
เป็นสถานที่ที่แบบว่าสวยงามของประเทศเป็นเมืองหลวงของประเทศเอาเป็นเกาะฮาวาย
เกาะฮาวาย
เป็นเมืองหลวงของเกาะฮาวายนะฮะแล้วก็จะมีอะไรนะ
ค่ะ
อะไรนะเอ็มมาดูเอล
เอ็มมาดูเอล
ก็เป็นเมืองแบบโบราณสวยงามก็ปิดนะคะ
อื ม ค่ะ
โพไซดอนเป็นเทพแห่งคลองทะเล
ค่ะตอนนี้ก็ปิดไปก่อน
ปิดไปก่อนนะคะตอนนี้ท่านโพไซดอนก็อยู่ใต้มหาสมุทรไปก่อนนะคะ
ค่ะ
นางเงือกก็นอนเกาไปนะคะแล้วก็ ที่มาคาร่าเคยไปทำงานอยู่ก็ปิดนะฮะ
ที่ไหนแม่
ฮูหยิน
ฮูหยิน ตอนนี้ก็พักงานก่อน
พักงานก่อนนะฮะมาคาร่าไปไหนอ่ะ
ค่ะ มาคาร่า
มีข่าวลือว่ามาคาร่าตายอ่ะ
ก็เนี่ยพอแม่ออกมาโพสต์เนี่ยนางหายไปเลยอ่ะ
ฮะ นางไปตายคือนางไม่สบายแล้วก็บอกหลับให้สบายนะลูกนางกินยาแก้แพ้ไงก็บอกให้นางหลับให้สบาย
อ๋อ อ๋อหลายคนเป็นห่วงนะเข้าไป follow Instagram นางเยอะเลย
แล้วบอกว่าแม่โทษนะ มากแม่
<laughs>
คนโทรมาถามหนูเต็มเลยว่าหนูตาย
เธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรเนี่ย เออเมื่อวานมีคนทักนางเยอะจริงแม่ใช
ใช่ไหมฮะเขาบอกว่าขึ้น
่
RIP แล้วก็บอกว่าหลับให้สบายนะ
RIP ด้วยเหรอแม่
มี RIP ด้วยแล้วก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะน้องไม่น่าอายุสั้นเลยแล้วโทษนะคะน้องป่วยด้วยโรคอะไรอย่างเงี้ยโอ้น้องบอกว่าน้องชอบเล่นไพ่แล้วอมเอดไว้เยอะ
เออ <laughs>
อมตองไว้เลยค่ะตองเอดนะคะ
ค่ะแม่
อมไม่แน่นปากเลยค่ะเอาพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณหลินคอดี้ครับ
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะคะจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของคุณได้ประกอบไปด้วยราชาสมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเห็ดลิ้นจือถั่งเช่าหรือว่าส้มสีแดงวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้วค่ะ1กระปุก30แคปซูลราคา 2,500 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย2กระปุกลดพิเศษเหลือ 3,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะที่เบอร์ 0900899994 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0900899994 ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเปิดปมนางงามโดนจกหอยนะฮะ
อุ้ย
จะเป็นยังไงต้องติดตามหอยได้ค่ะจกหอยก็คือหอยมันจะมีหอยแมลงภู่หอยแครงหอยเชอ่รี่หอยเชลล์นะฮะนั่งอยู่โดนจกนะคะแล้วใครจะเป็นคนจกนะฮะต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
หอยเชอรี ค่ะ ค่ะ